ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็นะคะพาน้องแตงโมนะคะ ได้เดินออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ น้องแตงโมก็จะชอบมากๆเลยนะคะ โอ้ยวันนี้น้องแตงโมมา เยี่ยมชมนะคะ สวนสับปะรดด้วยนะคะ นี่นะคะ สวนสับปะรดนะคะ วันนี้ก็ให้น้องแตงโมนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ ค่อนข้างที่จะไกลนะคะ เพราะว่าน้องก็ท้องแก่นะคะ อยากให้น้องได้คลอดง่าย ๆนะคะพ่อควานแม่ควานก็เลย พาน้องนะคะ เดินมาไกลนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะก็มีหญ้าเขียวๆด้วยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ น้องแตงโมก็ได้กินนะคะ ลูกสับปะรดด้วยนะคะ อร่อยไหมคะแตงโม อุ้ยลาบปากน้องแตงโมเลย มาเจอสับปะรดสุกด้วยนะคะ ไปจ้าแตงโม ไปเลย นะคะน้องแตงโมนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ สวนสับปะรดนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะ น้องแตงโมนะคะ จะกินต้นสับปะรดหรือเปล่านะคะ หรือว่าน้องจะหา เป็นลูกนะคะ สงสัยน้องคงจะเดินหานะคะ เป็นลูกต้นสับปะรดแน่นอนเลยนะคะ
มาถอย เป็นที่น่าข้างไว้เออเลยนะ มา ถอย
มีลูกไหมน้องแตงโม ก็ไม่มีลูกนะคะ น้องก็จะกินนะคะ น้องก็จะกินเป็นต้นสับปะรดแทนนะคะ เพราะว่าลูกก็นะคะ เจ้าของก็เก็บไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือนะคะ เหลือเป็นต้นสับปะรดแทนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ บ้านน้องแตงโมอยู่นะคะ ก็จะมีแต่ป่านะคะ ป่าแล้วก็ต้นไม้นะคะภูเขานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
เออ เอ็ม
เป็นไรจ๊ะแตงโม ฮะ หนูได้กลิ่นอะไรลูก เหมือนว่าน้องได้กลิ่นอะไรนะคะ น้องก็เลย ตีมือนะคะ เดี๋ยวน้องกินต้นสับปะรดเสร็จนะคะ ก็จะได้ให้น้องนะคะ เดินเลาะกินหญ้าโตนะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนให้น้องได้กินต้นสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหญ้าด้วยนะคะ บรรยากาศก็สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้ยลมแรงนะคะ ลมพัดมาอย่างแรงเลย แตงโมจ๋าหนูชอบไหมลูก ฮะ หนูชอบไหม น้องแตงโมนะคะ ก็กินต้นสับปะรดนะคะยังอร่อยอร่อยเลยนะคะ เพราะว่านานๆนะคะพ่อควานแม่ควานจะได้พาน้องนะคะ ออกมานะคะ ออกมาเดินที่จุดนี้นะคะ นี่นะคะพี่โคกก็มานะคะ มาด้วยตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เพื่อนรักต่างสายพันธุ์นะคะ ไปไหนไปกันนะคะ นี่นะคะ น้องแตงโมนะคะ กับพี่โคกนะคะ เอ๊ะ จะไปไหนโต น้องก็กินนะคะ กินต้นสับปะรดแค่นี้นะคะ น้องจะไปไหนโต จะไปไหนโตน้องแตงโม ฮะ น้องจะไปไหนโตนะคะ ก็ตามนะคะ ตามลุ้นนะคะว่าน้องจะไปไหนโตนะคะ
ไป เฮ้ย พูดช่องหน้าจมูก เออ เฮ้ย
หมดแล้วแตงโมลูกสับปะรดหมดแล้วปะ
มาจับสุ่ม เออจับสุ่ม เออ
ขยาก็อย่างสวยเลยนะคะ
เออจับสุ่มเจอ
น้องแตงโมก็สงสัยนะคะวันนี้น้องคงจะอิ่มนะคะ หญ้าเยอะแยะนะคะน้องก็ กินเล่นด้วยนะคะกินเล่นแล้วก็ กินด้วยเล่นไปด้วยนะคะ มัว พี่โมจีแล้วจีมะ ตุ๊พี่โมจีแล้วจีว่ายีรัดพี่โมดอกวะ
เออน่ารู้
น้องรีบไปไหนเนาะแตงโมหนูรีบไปไหนลูก ฮะจะไปไหนต่อ
โอ้
ฮะ
น่า ติดหมด มามามา
ไปแล้วจ้าน้องแตงโมรีบไปไหนลูก หนูจะไปไหน
เฮ้ย นี่นะมา
ฮะ
ไปนะมามา
ทางนู้นไม่ใช่ทางกลับบ้านเรานะลูก
ไปกูนะ
หนูจะกินหรือหนูจะไปไหน ฮะ น้องแตงโมหลงทางกลับบ้านนะคะ หลงทางแล้วนะคะน้องแตงโมนะคะ
รถจับพี่รถจับที่ได้
ไม่ใช่ทางกลับบ้านเรานะลูก โอ้ยสงสัยน้องหลงทางนะคะ ทำไมหนูจำทางกลับบ้านไม่ได้เหรอลูกฮะ
นี่มามา เยอะกันหน่อย
อันนี้เต็ม เลย ก็ได้จัวรออันนี้เนานี่ไหม อุ้ยรถก็ได้เอิ้นไป เป็นเลย มันรถมูไฮแล้วกละเม อ่ะไง <laughs> ไงจีมันเน่าแล้วอ่ะ หนูไอเอิญดิเหาะเน่า เหาะ ดิเหาะเน่า กันกีดหนึ่ง ดิเตือนแล้ว ดิเหาะเน่าเจ๊ เฮ้อันนี้วะแกนเกินเน่าหิโกเน่บุกยอันนี้หนึ่งเอ๊ะ ไอ้หนุกไม่นะ
โอ้
เนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ
อีโล มา มา
สวัสดีค่ะ